เอาเดี๋ยวลองครับทีนี้ ใส่บนแนน ต่อถือว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ย เซ่เดี๋ยวนี้ โอ้แต่ละคนเดี๋ยว
นี่สิบ่ถืออยู่
คีบขั้วแน่นๆนะ
ลองดึงนะนั่นน่ะก็จะดังนะ
ไฟเลี้ยวตัวนั้นไปเปิดไฟเลี้ยวไว้ตัวนั้น
มันก็ดังก็โลก แล้วเรามันดึงแป๊กๆก็สั่นไฟเลี้ยวดัง โอ้สูงเลย
ไม่เกี่ยวกันหรอกเอาปลดออกปลดออก
มันยินบ่กัน
เอาดึงออกด้วยมันไหนเอาถุงมัดไว้น่ะนะ เข้าเกียร์มึงไง มีคาร์ดป่ะนั่น เบิ่งเนื้อหาห้องอย่างห้องล้อไว้ด้วยมันสิไล่เลย
ผมยังก็มัดไว้
อย่าเพิ่งเบิ้ลอย่าเพิ่งเบิ้ลโอ้เสียงเครื่องนิ่มเลย ลองเข้าเกียร์บ้างนะ
โอ้ยหยุดแล้ว
มันเป็นตามีป่ะเนี่ยคาร์ด มันเข้าอยู่ตัวนั้นไง เข้าเกียร์เถอะอยู่นั่นเอาเข้าปลดเกียร์กันนะ เข้าบนเทือกเกียร์
เขาบ่เทียบเขาบ่เทียบ
เออ เบรกดิ เบรก โอ้ย เบรกลองกันนะเบิ้งกันนะเบรกเบิ้งกันนะ ปล่อยลองปล่อยเบิ้งมันดับ มันบ่ดับดอกปล่อยเลย นั่นละปล่อยเลย เอาครับเบิ้งมาหน่อยครับไปจอดข้างใน ครับไปจอดบน เบรกเด้อเบรกเด้อ โอ้เบรกอยู่แล้วครับ โอ้เจ๋วเลยครับ หาแบตไปใส่กันนะหาแบตดีๆไปใส่ไว้ครับกันนะ ไอ้จ้อย เอามีเล่มมีชุดโอนครบครับคันนี้ นะใครหาอยู่ นะพร้อมใช้เลย เดี๋ยวจะขับไปตลาดกัน อย่างจ้าบครับโอ้มันน้ำแน่นาย นาย เอ็นขับมาเอ็มแอฟทางนี้นะมันมันน้ำอ่ะมันเสียเอาหมอแบตใส่บ่ได้ ฮะ ขับมาเอ็มแอฟทางนี้ทางนั้นมันเป็นน้ำอ่ะมันสิใส่แบตเตอรี่บ่ได้ อ่ะทีนี้ แจ๋วเลย รถ ทรงอย่างแบดครับดูควันก็ไม่มีเลย เครื่องร้อยแรงครับ รถโดยสารไม่ค่อยจะใช้งานหนักอยู่แล้วครับตัวนี้ เอาโมแบตมาใส่ไหมหาโมแบตดีๆมาใส่นะ อย่าเพิ่งดับเลยนะปล่อยมันใช่ละ ปล่อยเลยปล่อยเลยมันมันเป็นรอบต่ำหรือเสือ นั่นแหละมันเป็นรอบต่ำหรือเสือเขาปล่อยรอบต่ำเครื่องมันเดินเบาได้ เนี่ยเครื่องนิ่มๆเลย แจ๋วเลยครับ นะฮะรถคันนี้ก็มาจากจังหวัดตราดนะครับ ซื้อแบบดิจิตอลไม่ต้องลองเลย ไม่ต้องลองเครื่องลองอะไรเลยครับผม หลายๆพื้นที่ก็ไม่เจอแล้วนะเครื่องรุ่นนี้ไม่มีแล้ว <laughs> เอ้ยรถรุ่นนี้ นะฮะ แถวภาคอีสานนี่น่าจะมีแถบแถบแถว แถวอ่าอะไรล่ะแถว ศรีสะเกษนะครับแต่ทางเหนือเนี่ยยังอยู่ยังมีพอมีวิ่งอยู่นะครับ แต่คันนี้ก็เอามาจากเหนือครับตราดครับ หนองกระทุ่งนะครับก็ รถก็ยังโอเคอยู่ครับใช้งานได้ปกติเลย นะฮะ ไปหามาไว้เลยเดี๋ยวพอมิ้นกับมันลอง รีวิว ไปหาหน่วยดีๆมาใส่ไว้เลย ทะเบียนก็ยังไม่ขาดนะครับชุดโอนพร้อมนะคันนี้นะครับ นี่ พร้อมย้ายพร้อมแจ้งย้ายไปทุกจังหวัดเลยนะครับแจ้งมเจ็ดเก้าไว้เฉยๆนะ แต่หัวนี่ก็ยังไม่ <laughs> ถือว่าคลาสสิกเท่าไหร่นะฮะ อ่าก็อะไรเยอะอยู่นะหัว ที แอล ตัวนี้อะไรก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่ แต่ไม้นี่น่าจะหาช่างทำยากแล้วนะครับ มาใครคอมเมนต์มาทีนะฮะ ว่าใครยังใช้อยู่รถรุ่นนี้ นะก็ เอฟ ซี ทางภาคเหนือก็ลอง เอฟ ซี เอ้ยลอง อ่า คอมเมนต์มานะครับ ว่า ใครยังใช้รุ่นนี้อยู่ยังเห็นอยู่ แต่คันนี้ก็ขายครับขายนะฮะใครยังอนุรักษ์อยู่ราคาอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับก็ ลองมา ต่อราคากันดูนะครับมาชอบก็นะฮะเพราะว่ารถพวกนี้ต้องชอบอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่ชอบนี่ก็ น่าจะซื้อไม่ได้เพราะว่าราคามันก็ ยังถือว่า สูงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถอนุรักษ์แล้วนะครับเป็นรถอนุรักษ์แล้วครับ ต้องสาย โดยตรงนะครับที่ ยังใช้งานอยู่ คือรถคันนี้ยังแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีเองนะครับ ยังถือว่ายังเอาไป จดเป็นรถหนึ่งศูนย์ได้นะครับแถว ไหนที่ยัง มีนักท่องเที่ยวอยู่ก็ลองเอาไปวิ่งดูครับนะ ลองหาไปวิ่งดู นะรถสภาพยังดีๆ ภาษียังดีอยู่รถยี่สิบห้าปีนะฮะ ไม่รู้ว่าอู่ไหนนะต่อ ก็คอมเมนต์มา บอกเผื่อ นะฮะ ลูกๆหลานๆยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวผมคันนี้ผมก็จะหาวิ่งเล่นอยู่นะขับวิ่ง นะแถวเดี๋ยวไปตลาดแถวหนองแปนแถวกำมะลาไสยอยู่ วิ่งโชว์นะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันอาจจะเป็นรถโชว์ไปแล้วนะครับวิ่งโชว์ เพราะว่ากาฬสินธุ์ แถวนี้ก็ไม่มีเลยนะฮะไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวดูไฟดิ เนี่ยไฟผ่า ไฟเลี้ยว ผ่าหมากนะเนี่ย ยังออกอยู่เลย นะฮะเนี่ย คือรถแกก็วิ่งประจำนะรถคันนี้ นะฮะวิ่งประจำ เดี๋ยวลองไฟหน้าดิ ไฟหน้าไม่รู้ตรงไหนไม่รู้ มีปุ่มเยอะเหลือเกิน ฮะ นี่ ประมาณ เออไฟไม่ออกมั้งเนี่ยหรือยังไง นอกตรงไหน ไม่รู้เปิดตรงไหน เนาะ ไฟก็ ไฟเลี้ยวออกอยู่ ไฟหลังออกไหม ออกแต่ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟพาหมาก ไฟ ไฟเลี้ยวพาหมากนะครับไม่รู้ว่ามันออกตรงไหนมาใครหาอยู่ นะฮะรถสะสมโบราณก็ลองมาดูครับ ฮะ สำหรับคนชอบ แต่ไม่ออกครับ อ่ะนะฮะก็รถ พวกนี้ก็หายากแล้วนะฮะเขา จะหาแบตมาใส่อยู่ ทีเดียวตึมเลยครับสภาพ เครื่องร้อยแรงไม่ต้องเผาหัว ไปครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ดับตรงไหนไม่รู้ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ตรงดับแจ๋วเลย